เอาสวัสดีพี่น้องในเสาร์วันที่2กรกฎาคม2565ไม้ก็ขึ้นภูจองนะพี่น้อง เอามาลุ้นมาติดตามกันพี่น้องว่าสิได้สิมานบ่ เอาก่อนเก็บเห็ดสปอบสวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพ่อกับสาวปอบกัตนาอีกคือเก่าจ้าวันนี้มาลุ้นมาติดตามมึงค่ะวันนี้พาขึ้นภูจองนะจ้า
เอาดอกแรก มาลุ้นน้ำกันพี่น้อง
ขาวดินเด้อพี่น้อง
ว่าสิมานเห็ดหยังแหน่มื้อนี้
เฮ็ดขาวดิน เอาวัดสุเฮ็ดมื้อนี้
เห็ดเริ่มไหวพี่น้องมาลองขึ้นภูลองเบิ่งเอา สามดอกเก็บเลยครับป๊อบ เดินทาง3-4คนคือเก่าล่ะพี่น้อง อ้ายเพิ่นล่วงหน้าไปก่อนล่ะ อีกดอกหนึงพี่น้อง เก็บเห็ดขาวดินก่อนเด้อพี่น้องก่อนสิขึ้นทางภู อีกดอกหนึงงาม สองดอกพี่น้อง มาลุ้นมึงเด้อพี่น้องสิมานบ่มื้อนี้ ขึ้นหลังภู ปวกตาบสองดอกพี่น้อง
กลางหนทาง มึงผู้ใดเห็นจะคนนะ
ก็สิเห็นอยู่ตัวสองดอกหนึ่ง
ไปมา
ลองออกเป็นหมู่เบิ่งเอาเผิงขลายพี่น้อง
ขา โอ้ย
มาลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าขึ้นฮอดหลังภูแล้วสิมานเฮ็ดหยังแหน่นี่
หมันคือเก่า
เอาปุ่นเผิงขลายอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้งามเนาะ อันใดหมู่ใหญ่ๆค่ะอยู่ วันนี้มาลุ้นมาติดตามมึงเด้อจ้าว่าสาวปอบสิได้เฮ็ดบ่
เอา อีกดอกหนึ่ง
งามแฮง มื้อนี้ส่งสีมานอยู่เนาะ
หมู่นี่สามดอกคนเนาะ
สามดอก
เห็ดดอกดอกหนึ่ง
มะขาวดินเนาะ เอาวัดสุเฮ็ดได้ไหม
เอาเบิดผู้เห็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาแบบเสี่ยงดวงเลยนะ เห็ดดอกก็ได้เอาเด้อพี่น้อง ขึ้นมาสูงแฮงมื้อนี้ เห็ดลังเหลือพี่น้อง
บานก็เอา
บานแข็งอยู่บ่
แม่นแข็ง
เป็นเตาเมื่อใดบ่เห็ดดอกอีกดอกนึงพี่น้อง
ได้ ข้าวดินเนาะ
เพิ่งขลายอีกดอกหนึงพี่น้อง ดอกงามแฮง เอาเห็ดปวกพี่น้อง
เห็นดอกนึงเลยอุ้ยสอง
ปวกดอกเดียว สองอยู่บ่
นี่
เอา
จีมัน
บ่มีจูมันบ่ <laughs> เคลียร์บ้างล่ะ
หน่อยอ่ะ
แต่โงกบ้านพี่น้อง จังไดก็ได้เอาเด้อเห็ดว่าแต่เป็นเห็ดมื้อนี้
โอ้ยจังได้ <laughs> เอาเวิร์ดเอาไปตำปุน
ทำปนเนาะเห็ดลังแหล่พี่น้อง ช่วงเห็ดวายสิเห็นหม่องละดอกเด้อพี่น้อง
ห่างๆ
เห็ดเผิงสีชมพูพี่น้อง
ผึ่งเขาสีชมพู งามแฮง
สองดอกเนาะ
แม่นสองดอกหน่อย
ดอกนึง
ถ้าได้ดอกไงมันเนี่ยอุ้ยแกงแสบได้นี่พี่น้องหวานจ้า
ละโงกแดงพี่น้อง
ดอก
ดอกหลง เห็ดรังสำพี่น้อง
นี่ก็เอาเบิดเลย
ดอกดอกนึงพี่น้อง
ห่างแห้งเนาะเห็นเนาะ
กอแดงพี่น้อง
โอ้ยหลังสัก ดอกนึง
ละโงกบานพี่น้อง ละโงกหลง
ดอก
ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
งามเนาะ ดอก
ไปเปียงปนเนาะ
แม่น ขาวดินเนาะ
เห็ดข้าวดิน
งาม
ข้าวดินอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
นี่จะขาวดินเนาะอย่างลงมาเสาบ่เห็น
ข้าวดินอีกพี่น้อง
เห็ดหวายเนาะ
เห็ดวายทายเพิ่นเด้อพี่น้องมันเอา เปลี่ยนไม้ใหม่เด้อพี่น้อง ขึ้นไปผู้จองหันได้น้อยหนึ่งก็พอแข็งหรอกคือ ย่างจนเมื่อย เปลี่ยนไม้มันลงมา ปลาน้องเมฆคือเก่าแล้วพี่น้อง เอา เห็ดปลาน้องเมฆดอกแรก
เฮ็ดนาแลเด้อจ้า งามแน่แม่นสิได้เฮ็ดอยู่นี่บ่จักคือ
ดอกงามเนาะ ขึ้นไปบักไกลพี่น้องบ่มีเห็ด เลยกลับลงมาคือเก่า
ขาวดินดอกนึงพี่น้อง งามอยู่เด้อพี่น้อง เก็บเห็ดน้ำสาวปอบเด้อจ้า นี่ดอกนึง เฮ็ดกระเสียงห่างในเด้อจ้าพี่น้อง เป็นเห็ดขาวดินเห็ดหนาขาว แดงซ้ำจ้าพ่ออีกแล้วดอกนึง ก็ได้เก็บได้เล่มไปเรื่อยๆอยู่จ้าซ้ำตุ้มดอกนึงจ้า งามๆเลย
เอาเพิ่งขลายพี่น้อง
โอ้ยสิมามันอยู่นี่เนาะ
สองดอกเลย
สองดอก มันอยู่นี่แหละ อุ้ยงามเนาะ คนคือสิบ่มามันส่ง มันคือเก่าแล้วมันนี่
เอาเฮ็ดทานพี่น้อง
ทานหน่อย
ทานหน่อยเนาะ
ทานก็ได้เอาเด้โอ้สองดอกตัวนี้ดอกหน่อยมันนี่ ทานก็ได้เอาเลยมันนี่
เอาเฮ็ดทานพี่น้องมัน อยู่เป็นหมู่เลยเนาะ
เฮ็ดทานหน่อยแกงแสบได้ เอาเลยเนาะมันนี่เนาะเฮ็ดมันอึด
ในมือเฮ็ดไหวเฮ็ดหยังก็ได้เอาพี่น้อง
แม่น
อีกดอกนึง
งามเนาะดอกน้อยๆโอ้ยอยู่ในอันดอนหัวโหลดนี่ เล่นไปเรื่อยๆเนาะ
อยู่เป็นหมู่เด้อพี่น้องเฮ็ดทานนี่
แม่นหมู่ใหญ่เด้นี่
พูนเกือบมันสปอบตะเอากระตาตัง
ได้ โอ้บ่เห็นอู้ยสองดอกตัวนี่
สองอัน สองดอก
แกงแสบได้เฮ็ดทานอันนี้ตะนะ ดอก
เอาพี่ อีกดอกนึง
สอง
โอ้อยู่ข้างในก็อีกดอกนึง
แม่น จะทานหน่อย
ดอกยังอ่อนๆอยู่เนาะ
ดอกหน่อย
แต่ว่าสีนี่บ้านใบใหม่พี่น้อง
แน่มาเห็นอุ้ยแต่ว่าขาเนาะขายาว
ดอกงามๆเนาะ
งามแฮง
สองดอกพี่น้อง
งามเลย ได้รุ่นนี้เบิดไข่อยู่เนาะ
ได้อีกดอกหนึง
โอ้ จอมโพน
แต่ดอกตูมมันเนาะ
แม่น
อีกสองดอกพี่น้อง
แต่ดอกโอ้ยแกงแสบแนวๆนี่
ดอกตูมๆมันเนาะ
แม่น
อีกสองดอก
ไว้สาม
เอา ว่าจะสองดอกก็แม่นกัน
สามดอก โอ้ยงามแฮง
ดอกตูมมันเนาะ
เมื่อวานนี้ไม่ได้บอกกับสาวปอบเด้อจ้ะอยากอยู่ วันนี้ก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง พ่อเรื่อยๆโอ้ยนี่เด็ดแต่กลายไปย่างนี่
ดอกหนึ่ง โอ้เกือบเป็นกระเป๋าต่าง้ไว้เนาะ
โอ ย โอ้ยนี่ดอกนี่ก็แม่นได้นี่นั่น โอ้เป็นเห็ดทานเนาะ นี่ล่ะ
นี่
ใหม่ๆ โอ้ยวันหมูนี่สิเต็มตาอยู่บ่ตะนะ เนาะ
ออกเป็นหมู่เลยเนาะ
แมนออกเป็นหมูนี่เด้
เอา
ผู้ถือกล่องก็ถือไปได้บาทพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเห็นคนละดอกพี่น้อง
เนี่ยเห็นคนละดอก
เอาคุณเอาดอกก่อน
งามเนาะ แกพอดีแกงเลย
พุ่นอยู่ทางหลังคุณวัน
ไม่ต้องเพิ่มแมนบ่ พี่ สองดอกตัวนี้
เอาหันดอกนึง
เห็นบ่ล่ะพี่น้องแน่เห็นบ่
สีมันคือใบใหม่แห้งนะพี่น้อง
สีมันคือคนไทย โอ้ย
คนไทยนี่ขาวเด้อ
ถาม
ขาวเบิด
ขาวปึด
สองดอกก่อนพี่น้อง อีกดอกนึง
เป็นตะแกรงแสบเนาะ
เอาเข้าไปเนี่ยเอา
โอ้ย
เข้าไปในเลยก่อน
ตายตายตาย แมนเบิดเลย แมนบ่ไปตองเถิง
บ่ เอาม้วนก่อน
ของแท้เลยพี่น้อง เป็นหมูเป็นหมูอีหลีนี่
งามเนาะ
แมน
ดอกงามว่ะดอกตูม
นี่ นั่นดอกนึงทั้งไต่กันโอ้ยแม่นเบิดตัวไต่ นี่
เอาเลย
โอ้ยดอกนึง
ดอกงามเนาะ
โอ้ยตัวนี้ว่ามันเคลียร์ได้ตัวนะนาน
อยู่ไต่
โอ้ยเป็นหมูเนาะ
อีกดอกหนึ่งพี่น้องอยู่เป็นหมู่เลยพี่น้อง
หมูใหญ่หมูใหญ่แห้ง
เอา เห็นตะห้อยเพิ่นเคลียร์ไว้
นี่ ก็เจ้าบ่มาเนาะ
เ
มันก็เป็นเห็ดสาวปอบติละมื้อนี้
พิ่นเคลียร์ไว้ก็พอดีแล้วเคลียร์ใบใหม่ออกไว้พุ่นอีกดอกหนึงอยู่ทางโคน
งามเนาะ
เอา ตัวนี้บานแน่เด้อพี่น้อง
บ้านก็เป็นเห็ดทานหน่อยแกงแสบอยู่ตะนะ แสบอยู่ จำนี่เป็นหนึ่งจิ้มแจ่ว
ทางไหนเห็นบ่ดอกหนึ่ง
ไหน
เปิดออกเบิ่ง
โอ้ มาหลีอยู่นี่เนาะไผสิเห็น เอาตัวใดก่อน
เอาตัวนี้ก่อน จังแก้วตัวไหนก่อน
มี ผู้เก็บกับผู้ถ่ายมือบ่ไปน้ำกันพี่น้อง แม่นบ่ตัวนี้โอ้เขาเคียงอายเนาะโอ้
ใครอยู่พี่น้องเพิ่นเคลียร์ไว้ บ่ได้เคลียร์แห้งบัดนี้
หมูนี่คือสิซองกระตายเนาะ เวิ้งหมึกใหญ่ เฮ้ย
โอ้เป็นเบิ่งเลยพี่น้อง
แม่น นี่แหละเนี่ยเห็นมันหันสีมันคือหมากกาแฟ
พี่
โอ้นี่ โอ้ยไผเนาะเตเนาะ
บ่ได้เตะ
โอ้ย
เหยียบ
โอ้ย
<laughs> บ่ได้เตะ
โอ้ย
มันแนมบ่เห็น
โอ้ยคักขนาดพี่น้อง หลายแห้ง
นั่นสิเหยียบได้บัดนี้
โอ้ยเก็บเห็ดมื้อนี้โอ้ยสวงขนาดเลย
หลังจากไปพูดจองพี่น้องเป็นผู้จองกับบ่มีเห็ดดอก สองดอกพี่น้อง
สองดอกงามแฮง โอ้ตื่น <laughs> ตื่นใส่เดือน
โอ้ยไปพูดบ้านเอา เอาบ่นะ
ไหน
ลมยืน
บ่เห็นโอ้ยบ่เอา
เอาไปเปียวดอกเปียวดอกพุ่นไป
ดอกใหญ่โพด ป้าดดอกพี่ งามแฮง
อันนี้ดิบอีกดอกหนึงนี่
ไหน โอ้บ่เห็นเนาะ มันสีคือใบตอง
สีเดียวกันกับใบตองนี่พี่น้อง
แม่น
เอา สองดอกพี่น้อง
สองดอก
จุ่มๆ
รุ่นนี้ก็ไข่อยู่ ว่าสิบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง
พี่
ไหน
โอ้ยสปอบเหยียบแล้วบ่จักทางพุ่น
บ่เห็น
อยู่ใต้ใบตองไหม นั่นดอกนึง ใบตองปกเนาะ
ใบตองปลูก
แต่ว่า ใบตองปกอยู่ม่วนเหยียบมันมีแต่ใบตองทั้งนั้นเลย <laughs> เลียดเลียดแล้วว่าจัก
แล้วปอบเขียนเฮ็ดดำ
มันที่มามันคลองดำพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
คนแหงแต่ขาวแต่เก่า มันที่มามันคลองดำนี่บ่
ค่ะ พี่ทั้งนั้น
แต่ว่าเบิ่งแล้วๆคือสิมันมันเฮ็ดทานนี่ล่ะพี่น้อง
มัน ทานก็โอ้ยก็คือกันละกับเห็ดดอกแกงแสบ ดอกพอดีคำเนาะ ต้มแจ่วตำอัน
ตัวนี้ก็บ่แม่นอยู่
บ่แม่น
นั่น
โอ้ยบ่แม่นเปิดออกเพิ่นแม่นจ่อยพี่น้อง
พี่นำมานำมานำมา
เอ้ย งามแฮง นี่ดอกนึง
ปุ่นไปอีก
สาวปอบหมานเด้อ มันสิได้หาบอยู่บ่หมู่นี่ มันสิได้หาบแล้วเนาะ
โอ้ยเอาแต่ซ้ำเต็มตาพอแห้งกันล่ะพี่น้องมือเฮ็ดไว้
เกลียไปเกลียมากับพ่อไปเรื่อยเนาะ หมู่ใหญ่จุ
นี่ไต่ไปตองพี่น้อง
แม่นหมดเลย
สามดอกบ่
สาม จะดอกพอดีกิน พอเรื่อยเนาะ หมู่นี่ใหญ่คักเด้อพี่น้องเต็มเดินเลย
เอาพี่
พูด
นั่นอีกสองดอก ดอกมีแต่ดอกพอดีงามๆพี่น้อง
แม่นกำลังแสบดีซ้ำนี่
เนี่ย
โตใหม่เลย
นั่นดอกหนึ่งอยู่ใน ดอกนี้ก่อน
อ๋อมันหกด้วยตัวนี้
เนี่ยเห็นพอ <laughs> เนี่ยเห็นแต่สีดำๆพี่น้อง
นั่งใส่เลยได้อพี่น้องมานี่
เอาตัวไหนก่อนตัวพุ่นบ่
เอาตัวพี่แล้ว
อ่ะดอกนี้เคลียร์ลม
งามแฮง
พุ่นบาน
ดอกนึง
มึงเด้อพี่น้อง
เก็บข้าวเดียว
จากลงมาจากผู้จอบางหัน เฮ็ดน้อยเดียว ก่อนกระต้าที่เต็มละ เอาดอกได้ก่อน
งามแฮงไปทางใดก็มีแต่เห็ดถอยหน้าถอยหลังบ่ได้เด้พี่น้อง
ดอกนี้เอาอยู่ป่ะ
เหยียบโอ้ยงามอยู่
บ่ เอาพี่กัน
เฮ้ย
หมู่บักใหญ่เลยเนาะ
หมูใหญ่
ดอกหนึ่ง เอาอยู่ป่ะ
เอา
พี่น้อง
บ่ได้ไปใส่ดอกพี่น้อง
นั่นดอกหนึ่งสปอบจะเคลียร์ไว้นั่น
ไหน บ่เอา
บ่
พี่ตัวสีเอา
โอ้ย
ตัวนี้บ่เอา
เอาถิ่มซะบ่งาม
ตัวนี้งามอยู่นี่ บานแข็งโอ้
เอาเปิดออกก็เห็นไปเลยพี่น้อง
แม่น
สองดอกเนาะ
สองดอก
อีกดอกนึง
บานแข็งเลย มันยามมันมีแกงแสบเลยเด้นี่
เอา จักดอกวางนี่
สี่ดอกเลย
สี่ดอกบ่
เฮานั้นทายเอาสีนี่เนาะแต่นะอัน
เอาตัวสีดำนี่บ่
บานนี้เอื้อยกับอ้ายเพิ่นก็ทายเอา <laughs> ทายเอาสีแดง
สีแดง
<laughs> ของเฮาก็ทายเอาสีดำซะก่อน <laughs> มื้ออื่นเฮาจังค่อยว่าใหม่
อยู่ในไหนพี่น้องไต่คอน สีนั้นคือกันกับใบตอง
แม่น โอ้ย งามอยู่เนาะ
ปุ่นดอกนึงอยู่ใน
เอาอยู่บ่ บ่งาม
บ่งามบ่งามอย่างเก็บมาแตะปุ่นเลย
เฮ้ย เป็นหมูยาวเหยียดเลย
เอาตัวพี่ปัน
หมูหัน เคลียร์หล่มข้างง่าง โอ้ยหีตะนะ นี่ปลาเตย
เนาะ บ่เห็นดอกเก็บเลย
เฮ้ย
เอามาเก็บตัวพี่ปัน
จนบ่เอาดอก
ตัวนี้บ่เอาเนาะ
บานเนาะ
ดอกบานมันเอาม่วนนี่เนาะ
มันคือดอกม่วนเมื่อกี้นี่
ม่วนเมื่อกี้มีแต่ตบตุ่ม
มันก็แข็งแล้ววะ บ่งามเลยบ่เอาเนาะ
บ่บ่บ่
บ่งาม
เอา เลือกเอา
งามตัวนี้
ได้สองดอกบ่
สองดอก บ่
ม่วนเท่าเบิดแล้วบ่
บ่
ตัวนั้นดิเท่าแล้วบ่ ก็แดงอีกดอกหนึงพี่น้อง
คือพอดอกเดียว
มากูเทื่อพอหลายเลยอยู่ว่างตอนนี้ทานใหญ่เด้อพี่น้อง
โตนโตน
ทานตน
<laughs> บางคนเอิ้นบ่คือกัน
มีดอกเดียวนี่บ่
งาม
ตัวนี้ทานหน่อยเด้
ทานน้อย หาหมู
ละโงกบานอีกดอกหนึงพี่น้อง ละโงกขาว ดอกงามอยู่ เอาเห็ดปวกพี่น้อง
ทานสามดอกพี่น้อง งามเลย ดอกนึง ว่าสิบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย บ่มาเฮ็ดกับบ่มีคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ดอกนึงจ้า เห็ดเผิงดอกนึงจ้าเห็ดเผิงคาลาย งามๆเลย ดอกนึงจ้าเป็นเห็ดเผิงคาลาย โอ้ยเป็นฐานโตนเด้อพี่น้อง
ทานใหญ่พี่น้อง
มี
เต็มตากับเม็ดบัดนี้แล้วคือ
ดอกนี้บ่เอาเนาะ
เฒ่าแฮงบ่
บ่เฒ่าแล้วแต่ว่ามัน
บ่งาม
บ่งาม ดอกนึง
เพิ่นเริ่มสิเหลือกันเด้อพี่น้อง
<laughs>
เอา
งาม
คันบ่เห็นเห็ดหยังเพิ่นก็เอาเบิด
เอาเบิดเลยเนาะ มันหลายก็เลือกแน่เนาะพี่น้องเนาะ
งามโอ้ยบ่
บ่งาม
นั่น เป็นลายนั่นได้บาดปอบเคลียร์แล้ว
แม่นเบิดตัวนี้เนาะ ฝูงโด้งโดด
เคลียร์โฟงโร่งเลย
<laughs> โอ้ยงามแม่ง ผุ่นแม่นเบิดเลยแต่นะ นี่กลายเป็นหยังนี่เด้
โอ้ย
เอ้ย
บ่เห็น
ขาเป็นสันแมน
อยู่ใต้ใบตองเนาะ เป็นทานใหญ่หน่อยเนาะ
เป็นทานไงบางคนอื่นทานโตน ซับปอบเอิ่นทานโตนเด้อพี่น้องทานเนื้อ
ตัวนี้สิเนื้อลายพี่น้อง
แมน
เอามาพี่
แกงแซ่บ อยากได้รุ่นนี้แหละนี่
เนื้อลายเนาะเพิ่น
แมน
เหยียบเด้อนี่ นี่เอาเนี่ย
บ่เอา
บ่งาม
พี่
โอ้นี่นี่นี่ นี่อยู่ใต้ใบตอง
โอ้บ่เห็นเนาะ
ดอกนึง
สอง ดอก
อันนี้อยู่ใต้ใบตองนี่บ่สิแม่นอยู่บ่นี่
แม่นพี่ของแท้อีพี่นี่
บ่แม่นบ่ เอา
โอ้เก็บอัน เห็ดอุ้ยม่วนแห้งเอ้พี่น้องมื้อนี้ บ่แต่ได้เก็บเห็ดม่วนคือเก่า โอ้ย
ดอกตูมงามพี่น้อง
ดอกแข็งเด้นี่
ทางล่างเนาะวันนี้เนาะ
ตัวนี้ก่อน
เอาตัวใดก่อน อยู่น้ำกันเป็นหมู่พี่น้อง
แต่ดอกนี่ไงขารุ่นนี่เนาะข้าวเดียวเนาะ
เอาละโงกบานพี่น้อง เอาไปปิ่งตำปนก่อน แต่ดอกงามๆ3ดอก ดอกนี้ดอกใหญ่แฮง
ลักษำดอกหนึ่งจ้า งามงามพี่น้อง อีลักษำดอกหนึ่งจ้า อุ้ยงามแห้งพี่น้อง ตะขาใหญ่ๆ เห็ดตรงน้ำฝนพี่น้องเอาไปอันซุป แสบว่ามันแกง
หมูใหญ่ หมูใหญ่แห้งตัดเอาแต่ดอกใหญ่มันเด้อ เสียดายมันดอกน้อย
เอาไปซุป มันเห็ดบดเลยแหละ
นี่แต่ดอกงามๆพี่น้อง อันดอกน้อยมันมือใหม่จังเบา เฮ็ดลังเหลือพี่น้อง เกิดอยู่กลางโพน เอาสำหรับคลิปวันที่2สิงหาคม65ก็คงสิลาพี่น้องกลับบ้านนั่นล่ะพี่น้อง ส่วนยอดเห็ดที่ได้ที่หมานก็ถือว่าหมานอยู่ หลังจากอวยกลับมาจากภูจองก็มานำเห็ดดอก ส่วนมากสิได้เห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่านเห็ดกอแดงเห็ดเผิ่งขาลาย เผิ่งขาลายก็บ่หลายปานใดดอก ส่วนมากสิเป็นเห็ดถ่าน เกือบเต็ม ซ้ำเต็มตาแล้วพี่น้อง เหลือน้อยเดียวก็เต็ม
กระบุง
บ่มันกระตาด้วยกระบุงตัวนี้ <laughs> เอาก่อนกลับสาวป๊อบลาพี่น้องกลับบ้านเนี่ย
สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวปอบกับตาหนากะผิดหวังจากภูจองลงมาป่าบ้านหนองเม็กคือเก่าจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้กระมานเกือบเต็มตาอยู่ค่ะสาวปอบกับตาหนาก็คงจะลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เอาก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเลาะป่ากับตาหนาไปนำแน่ ขอบคุณครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ